ผมจะมาเปิดตัวรถบดข้าวโพดรถเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นรถบดนะบดให้วัวละอะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมสวัสดีครับพี่ดำไปไหนครับเนี่ยโอ้โหเดินชิวเลยนะเยอะเอาแล้วทำไมผมเข้าไม่ได้พี่เข้าได้อะพี่ ไปดูกันได้เลยครับผม ไปเลยครับไปละโอ้ฝนตกแบบนี้บรรยากาศแบบดีนะครับคุณผู้ชมครับ รถของเราก็คือคันนี้นั่นเองนะครับผมมีสีส้มกับเอ้ยมีสีเขียวกับสีแดงอยู่ในไร่ข้าวโพดเราก็ต้องเอาสีแดงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออมันต้องพูดคนเด อ่าโอ้โหยางแบบไหนดีวะเนี่ยวันนี้ต้องลุยฝนลุยโคลนด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อ่าเราต้องต่อพ่วงเลยนะครับสำหรับวันนี้อ่าโอเค โอ้โหมีถังอะไรด้วยเนี่ยถังน้ำมันถังน้ำมันสำรองเหรอหรือว่าอะไรเนี่ยลูกพี่อ่าเอามาให้หมดอ่ะมีเท่าไหร่เอามาให้หมดอ่ะ อ่า number สิบอ่ะอ่าเอา number one ก็ได้มา อ่า โอเค อ่าเราต้องเอาสีแดงแล้วกันนะครับ อันนี้สีอะไรดีเนี่ยโอ้โหพระเจ้าเออ ถังน้ำมันเปลี่ยนสีได้นะอ่าถังน้ำมันมันสีฟ้าแหละถูกแล้วอ่ะ โอ้โห อ่ะโอ้โหล้อสีแดงอีกเอามาว่ากันไป เดี๋ยววันนี้จะพาไปบดก็มีทั้งเก็บเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวบดข้าวนะครับนี่ครับอันนี้เครื่องเก็บเกี่ยวฟางนะครับอ่า อันนี้ก็คือเครื่องบด ของอ่าอันนี้นะครับ เครื่องบดเครื่องบดอ่าเครื่องบดหญ้าไอ้บดฟางไอ้บดข้าวโพดนะครับคุณผู้ชม บดเพื่ออะไรกันเราบดเพื่อที่จะเอาให้วัวนะครับ อ๋อไม่ใช่มดแท้นะครับแต่โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้สวยมากเลยว่ะ เดี๋ยวล้อหลังนะครับ นี่ โอ้โหสุดยอดว่ะคุณผู้ชม อ๋อ เราวิ่งไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยเอาอ่าพ่วงตามมาทีหลังแล้วกันนะครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก สุดปอกประหลัดจัดอ่ะคุณผู้ชม ว้า เดี๋ยวเราไปดูการทำงานที่หน้างานแล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้ยดูดูดูอันนี้หมุนด้วยเนี่ยคุณผู้ชมแม่โคตรดีเลยนะครับ โอ้แต่ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ วิ่งเท่าไหร่เองเนี่ยอ๋อนี่ไงความเร็วอยู่ตรงนี้ ความเร็วไอ้สีแดงๆนะครับอืออันนี้เกียร์นะครับผมนี่ครับใส่เกียร์ไปโอ้ฝนตกนะครับ โอ้โห โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกครับผม <laughs> เออสาไอเอฟเฟกต์มันเป็นสามชาติได้นะคุณผู้ชมครับ <laughs> นะผมว่ากันไป โอ้มันวิ่งช้าจังนะเอาไปใกล้ๆดิ อ่า เอ่อมามันอยู่แปลงประมาณแปลงเนี้ย โอ้โหเร็วมากเลย เร็วมากเลยลูกพี่เร็วจัดเลยลูกพี่ เออเปิดไฟหน่อยคุณผู้ชม อ้าวแต่สวยนะรถสวยมากเลยครับ ไม่ใช่มอดแท้นะครับผม ไม่มีกล้องหลังไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้อุ้ยออโต้นะครับผม เฮ้ยโลกมันจะหลวงเอาอุ้ยล่วงเอานะครับผม ล่วงไปดิเฮ้ยดูไม่ได้เลยนะผมทำไมเหรอเขาไม่ให้ดู <laughs> เออแล้วผมเป็นไรวะเนี่ย นะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเราต้องไปอ้อมนู่นนะครับ ปึ๊บนี่เวลาเลี้ยวล้อหน้าเราต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ เออนี่ครับเลี้ยวล้อหน้านี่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 แปลงแปลงที่เราจะเกี่ยวก็คือแปลงนี้ อ่า อ่ามันต้องทำอะไรก่อนไหนดูเด้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับผม ปึ๊บยกอันนี้ขึ้นก่อนเลยเหรอโอแค่นี้เอง แค่เนี้ย เฮ้ย แค่นี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาดีโอ้โหดูดิ นี่ครับโอ้โหปั่นไปหมดเลยนะครับดูดิ นี่จะเป็นโซ่นะครับโอ้โห กระบอกสีอะไร โอ้โหดูดูดูเขาหมุนดิ อันนี้จะบดนะครับแล้วก็อันนี้จะไม่มีอุ้มนะครับก็คือปล่อยทิ้งเลยนะครับ เอาเดี๋ยวลองลงดูนะครับไม่มีอุ้มนะครับปล่อยทิ้งเลยนะครับผม ปล่อยทิ้งเอ้ยใจเย็นพี่ ปล่อยทิ้งอย่างเดียวนะครับไม่มีอุ้มนะครับผม อ่าเอาเราซื้อที่อย่างนี้เนี่ยไม่มีอุ้มนะครับผม ตัดปุ๊บทิ้งตัดปุ๊บทิ้งเลยนะครับก็คือต้องมีรถรถมาห่อหุ้มอ่ะ อ่าเกี่ยวล้อเกี่ยวล้อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้อะไรมึงไม่มีหญ้าไม่มียงไม่มีหญ้าอะไรเลยเหรอ โอ้โหแม่ง โอ้โห เดี๋ยวผมเอาเอาพ่วงมาก่อนแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยว พี่รอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาพ่วงตามไปนะครับผม อ่าพ่วงพ่วงตามไป เอาอะไรดีวะ เอาฟอร์ดแล้วกันนะแปดสองหนึ่งศูนย์ไหมอืมเอานี่แล้วกันเจ็ดนี่แหละ ตัว เอาไม่เอาดีกว่าเอาตัวเล็กดีกว่าเนาะ ผมผมจะเอาตัวเล็กดีกว่านะครับอ่าตัวเล็กตัวเล็ก เอาตัวเล็กสุดแหละใครเล็กได้ก็เล็กมา อ่าเอาอะไรแบบเล็กๆอ่ะ เล็กๆกระทัดรัดเฮ้ยกระทัดรัดนะครับผม อ่าอึ๊บ อึ๊บนี่โอ้โหล้อคู่ด้วยเว้ย นี่ครับเอาล้อใหญ่ๆไปเลย บูดปาดปูดปาดเลยปูดปาดปูดปาดไปเลย ปึ๊บอ้าวสีโอ้โหมีตัวถ่วงเลยนะครับเออหืออันนี้ไม่ต้องเอาครับมาครับผมฟอร์ดแล้วกันนะผมฟอร์ดเอเวอเรสต์อุ้ยเอเวอเรสต์นะครับผม <laughs> อ่าเดี๋ยวเราเอาพ่วงไปด้วยแล้วกันนะครับ เอาพ่วงนี้แล้วกันนะครับจะได้แบบว่าใส่ได้เยอะๆนะครับผม ใส่ได้เยอะๆเลยเอาไปเยอะๆเลยอุ้ยเอาสีเอาสีนี้ดีกว่า เอาพ่วงแบบพ่วงใหญ่ๆนิดนึงอ่ะเอาพ่วงนี้มันมันไม่ได้อ่ะ อ่า เออประมาณนี้ เออฮึบ อ่า ไปครับไปใส่เกียร์ดิพี่เออ คันเร่งอะมีเหยียบหน่อยพี่เหยียบหน่อยคันเร่งอ่ะ เออไปครับมา โหหนักเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม ไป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  โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ยลากไม่ค่อยไปเลยเนี่ย คันเร่งมีก็เหยียบหน่อยลูกพี่เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้ตอนน็อตนั่นคืออะไรอ่ะ ไอ้ตอนน็อตนั่นคืออะไรอ่ะ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว ระยะทางค่อนข้างที่ไกลนะผมเพราะฉะนั้นเราเราจะ วาร์ปนะผม เออโอ้โห ใส่โอ้โห ใส่ต้น ใส่ต้นไม้เลยเหรอลูกพี่ มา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 เอาโดนต้นไม้อีกเอา เอาดิเอานี่ อ่า มาแล้วก็บอกแล้วโอ้โหไฟสว่างมากเลยอ่ะ นี่มาแล้วครับผมมาแล้วไฟสว่างมากไฟสว่างมาก มาแล้วก็เยอะ อุ้ยโอ้โห ลงแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนั้นอ่ารอบแรกเราจะเอา รถอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะเอารถคันนั้นมาต่อก่อน โอเครอบแรกเราจะเอารถเอนั่นมาต่อก่อน นี่ยาคันนาพี่ไม่มีหญ้าขึ้นเลยเหรอ เอาผมกดถอยเนี่ย โอ้โห โอ้ฉีดแล้วคุณผู้ชมฉีดแล้ว มานี่เลยมานี่เลย โอ้ไฟสว่างมากเลยว่ะ มึงไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยเนาะเวลาเหยียบแม่งก็ไม่ล้มไม่อะไรเลย โอ้ ไปโอ้โหเอาโอ้โห โอ้ยดีนะมันยังไปได้อยู่อ่ะคุณผู้ชมอันนี้มันจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ ไอตัวเนี่ยไอตัวต้นล็อตน่ะ ไอตัวแมงป่องมันจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอ้ฝนตกโคตรแรงเลยคุณผู้ชมอือหืออือหือโอ้โห โอ้โหลุยโคลนมันๆเลยอ่ะ โอ้โหมันมีจริงๆนะแบบนี้ เขาเกี่ยวลุยฝนจริงๆนะครับ คือไอตัวนี้มันคือตัวบดบดบดข้าวโพด นะครับผมข้าวโพดอันนี้เลยข้าวโพดข้าวโพดยังสดๆอยู่อ่ะเขียวๆอยู่นะเขาบดเลยนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ก็คือต้องใช้พ่วงที่ ไม่ต้องอันนี้นะครับ เออ ก็คือต้องใช้พ่วงที่แบบว่าเป็นแบบนี้แหละ ไม่ต้องมีการล็อกลูกอ่ะ มันถึงจะถอยได้นะโอ้โหโอ้โหหนืดจัดเลยว่ะคุณผู้ชมหนืดจัดเลยว่ะ โอ้ตอนนี้ปากมันค้ำนะครับเพราะว่ารถเราโหลมเกินไปนะครับ ปากมันค้ำอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ โอ้โหผมหักเลี้ยวไม่ค่อยจะไปเลยเนี่ย โอ้โหต้องพะวงพ่วงอีกนะครับ <laughs> โอ้โห เออเกี่ยวไปเลยพี่เกี่ยวไปเลย เออโอ้โห แล้วเราจะกลับรถยังไงวะเนี่ย โอ้โหต้องไปวนรอบนึงเนาะเออต้องเออมันต้องมันต้องมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็ต้องวนรอบนึงอยู่แล้วใช่ไหม เอ้ยมันเลี้ยวไปไหนอ่ะ อุ้ยถอยไม่ได้ ไอ้ไอ้นี้ก็ control ไม่ได้นะครับ หรือว่าผมไม่ได้ติ๊กมาก็ไม่รู้ เอ๊ะผมไม่ได้ติ๊กมาเหรอไอ้ตัว control ปากเกี่ยวอ่ะ หรือว่าตัวนี้มัน control ไม่ได้วะ เออเก็บเกี่ยวไปเลยครับอือหือหืออุ้ยคนมันๆเลยครับผู้ชมครับโอ้โห เออถ้าเราใส่ปากปากเกี่ยวเจ้าช้างมันจะได้หรือเปล่าวะ โอ้โหโอ้โห โหลุยโคลนจัดเลยว่ะเออถ้าเราใส่เออเดี๋ยวผมไปทดลองดูนะครับ ว่ามันจะใส่แบบรถเกี่ยวของเราได้ไหมนะครับผม โอ้โหโอ้โหลุยโคลนจัดเลยคุณผู้ชม ฝนตกนะครับ โอ้โหเออแต่มันรถมันก็แรงอ่ะมันก็ไปไหวอ่ะคุณผู้ชมนะมันก็ไปไหวอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผม เฮ้ยรั้วรั้วโอ้พระเจ้าเอ้ย ปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ตามจริงต้องแทงไกลเลยนะครับแทงยาวๆเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยาวๆครับถอยยาวๆครับผม เออโอ้โห ม้วนเอาม้วนเอาเลยคุณผู้ชมนี่พวกข้าวโพดพวกเอาทั้งฝักเอาทั้งต้นน่ะนะครับผมเอาหมดเลยนะครับ คือมันใช้ได้หมดเลยนะครับ ผมหักเลี้ยวไม่ไปเลยว่ะ มันใช้ได้หมดเลยนะครับ เหยียบยังไงก็เหยียบเลี้ยวแบบนี้ยังไงก็เหยียบ เลี้ยวแบบนี้ยังไงก็เหยียบ เหยียบแล้วเหยียบแล้ว โอ้โหมันต้องค่อยๆเก็บไปนะครับอืออือหืออือหือโอ้โหกดผิดตลอดเลยว่ะ มันเหลือแค่ต่ออ่ะคุณผู้ชมมันก็เลยดูไม่สมจริงสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ดูมันแปลกๆเนาะ ก็ต้องมีเหยียบกันบ้างอะเนาะมันลื่นอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ อืมมันก็ต้องมีเหยียบกันบงกันบ้างเออก็มันลื่นอุ้ยมันลื่นไง เฮ้ยทำไมรถหนืดวะเนี่ย ปื้ออ่าใส่ไปครับใส่มา โอ้เกี่ยวไปเลยครับเกี่ยวไปเลยมันดูไม่สมจริงจังวะ มันเกี่ยวไม่สมจริงจังวะมันเหมือนรถไอ้มันเหมือนไอ้ต้นนี้หายไปเฉยๆเนาะ ดูดิ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ถอยครับถอยถอยโอ้โหโอ้โหมันหนืดจัดเลยคุณผู้ชม นี่โอ้ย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  จัดไปครับเสียจัดไปครับโอ้โหผมหักเลี้ยวไม่ไปเลยเนี่ย โอ้โหผมหักเลี้ยวไม่ไปเลยว่ะ ยุบอ่ามาเลยครับมาเลย ปึ๊บอ่า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหแม่งหนืดจัดหนืดจัดคุณผู้ชมหนืดจัด โอ้ยหนืดจริงครับหนืดจริงโอ้โห หนืดแบบหนืดเลยอ่ะ เออเอ้ย เอ้ยหนืดหนืดหนืดโอ้โหโอ้โหปั่น เอ้ยปั่นปั่นปั่นคุณผู้ชมเอ้ยมึงออกมาทำไมเนี่ย พี่ปั่นปั่นโอ้โห เออโอ้ เดินหน้าแล้วครับคุณผู้ชมครับเดินหน้าแล้วครับโอ้โหโอ้โห เออเดินหน้าแล้วโอ้โหมันปั่นจัดเออ โอ้โหมันปั่นแบบโหดจัดอ่ะ ยอดอ่ะคุณผู้ชม เร่งตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับเพ่ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยโอ้โห แต่ตรงนี้ผมตรงไปเลยนะเพราะว่ามันเลี้ยวยากนะ อันนี้ตรงไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าพ่วงเรามันมันพอดีอยู่แล้วไง อันนี้คือเราไม่ต้องเกี่ยวตามร่องนะครับ นี่คือเขาปลูกข้าวโพดให้วัวโดยเฉพาะนะเขาไม่ได้ปลูกมาฝักนะครับปลูกเอาทั้งต้นเลยนะครับ อ่า ปลูกเอาทั้งต้นเลยอ่ะ เออโอ้โห เอาไปตั้งแต่ตรงนี้เลยแหละ เออโอ้โหดูมันสไลด์ดิมันสไลด์ออกดีเลยอ่ะดูดิ โอ้โห เออ สไลด์ออกหนีเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห เออโอ้ติดติดติดคุณผู้ชมติดเออเออติดติดเออ เออโอ้โหโอ้โหแม่งติดติดเออ เออเอาเราเว้ยถอยแล้ว โอ้ โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเออเอออย่าเหยียบอย่าเหยียบ เอออ่าโอ้ไม่หนืดจัดเลยอ่ะดูดิ เล่นเพลินจัดครับรถคันนี้เล่นเพลินจัดครับเออแล้วอุ้ย ดูเหยียบเหยียบเหยียบ มันต้องมีเผลอเหยียบกันบ้างเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ เออก็เอาเถอะนะเหยียบเหยียบไปเถอะนะมันจะได้เสร็จเร็วๆโอ้เหยียบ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  <laughs> มันลื่นไงทำไมทำไงได้อะ ก็มันลื่นไง โอ้โหโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม โอ้ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ มันจัดเลย สำหรับรถใหม่แล้วกันนะเปิดตู้ นั่นแหละแค่นั้นพอนะครับผม